สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง Auto Review วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกถึงหนึ่งในเรื่องที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในประเทศไทย นั่นก็คือเรื่องของเครื่องบินขับไล่ที่กองทัพอากาศไทยใช้งานอยู่ และยังรวมไปถึงการเปรียบเทียบทั้งสมรรถนะ ความสามารถในการรบรวมถึงเรื่องของราคาที่หลายคนสงสัยว่าคุ้มค่าหรือไม่เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆที่อยู่ในภูมิภาคเดียวกันหากพูดถึงกองทัพอากาศไทยเราจะเห็นได้ว่าไทยมีการพัฒนาและปรับปรุงกำลังทางอากาศมาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่หลายรุ่นที่แตกต่างกันทั้ง JAS สามสิบเก้า Gripen จากสวีเดน F Sixth Fighting Falcon จากสหรัฐอเมริกา และ F Five ที่เป็นเครื่องบินขับไล่รุ่นเก่าซึ่งยังคงถูกปรับปรุงเพื่อใช้งานต่อไป รวมไปถึงการติดตั้งอาวุธยุทโธปกรณ์อย่างระเบิดนำวิถีเลเซอร์ จี บี ยู สิบสอง และจรวดนำวิถี เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick ที่ทำให้เครื่องบินเหล่านี้สามารถทำภารกิจได้อย่างหลากหลายมากขึ้น เริ่มจาก JAS สามสิบเก้า Gripen ซึ่งเป็นหนึ่งในดาวเด่นของกองทัพอากาศไทยเครื่องบินรุ่นนี้ถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่มีความทันสมัยมากที่สุดในภูมิภาค ด้วยระบบเรดาร์ เอ อี เอส เอ ที่ทันสมัยมีระบบ Data Link ที่สามารถสื่อสารกับกองบัญชาการและเครื่องบินลำอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ไทยสามารถสร้างเครือข่ายการรบแบบ Network Centric Warfare ได้ซึ่งถือเป็นความก้าวหน้าที่สำคัญเมื่อเทียบกับหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สำหรับสมรรถนะการบินนั้น Gripen สามารถทำความเร็วสูงสุดได้มากกว่าแมทสองมีรัศมีปฏิบัติการไกลกว่า หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร และสามารถบรรทุกอาวุธหลากหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นอากาศสู่อากาศหรืออากาศสู่พื้น ถ้าเปรียบเทียบกับราคาแล้ว Gripen มีจุดแข็งตรงที่ต้นทุนในการดูแลรักษาต่อชั่วโมงบินต่ำกว่าเครื่องบินตะวันตกหลายรุ่น กองทัพอากาศไทยได้จัดซื้อ Gripen มาทั้งหมด สิบสอง ลำและยังมาพร้อมระบบเรดาร์ซับ สามร้อยสี่สิบ เอ อี ดับเบิลยู และ ซี ที่ช่วยเสริมการตรวจการทางอากาศถือว่าเป็นแพ็กเกจที่สมบูรณ์และทำให้ไทยมีศักยภาพสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ราคาต่อหนึ่งลำอยู่ที่ราวๆ แปดสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สองพันแปดร้อย ล้านบาท ซึ่งถ้าเทียบกับความสามารถที่ได้รับถือว่าคุ้มค่าไม่น้อย ในขณะที่ F Sixth Fighting Falcon ก็ยังคงเป็นกระดูกสันหลังของกองทัพอากาศไทย เครื่องบินรุ่นนี้ไทยมีใช้งานมานานและยังคงถูกอัปเกรดให้ทันสมัยขึ้นเรื่อยๆ จุดเด่นของ F Sixth คือความคล่องตัวในการบินความเร็วสูงสุดมากกว่าแมทสองเช่นเดียวกับ Gripen และยังมีสมรรถนะในการต่อสู้ทางอากาศที่ได้รับการพิสูจน์มาแล้วทั่วโลก กองทัพไทยมี F Sixth อยู่ประมาณ ห้าสิบ ลำ แม้จะเป็นรุ่นเก่ากว่าแต่หลายลำก็ถูกปรับปรุงระบบเรดาร์ระบบอิเล็กทรอนิกส์และยังรองรับการใช้อาวุธนำวิถีสมัยใหม่อย่าง เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม ได้ในแง่ของราคาหากซื้อใหม่ F Sixth บล็อกเศษ เจ็ดสิบส่วนเจ็ดสิบสอง รุ่นล่าสุดราคาต่อเครื่องอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์หรือราวๆ สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาท แต่จุดที่ทำให้ F Sixth คุ้มค่าสำหรับไทยคือการที่อะไหล่และการบำรุงรักษายังหาง่ายและมีประสบการณ์ในการใช้งานมาอย่างยาวนานทำให้ไม่ต้องเริ่มเรียนรู้ใหม่เหมือนการซื้อเครื่องบินรุ่นใหม่ที่ยังไม่เคยใช้งานส่วน F Five ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นเก่าที่สุดในกองทัพอากาศไทย ก็ยังคงมีบทบาทอยู่ในตอนนี้โดยเฉพาะหลังจากได้รับการอัปเกรดเป็น F ห้า Super Tigris ที่มีการปรับปรุงเรดาร์ระบบอาวุธและคอกพิทให้ทันสมัยขึ้นทำให้ยังสามารถใช้งานได้ต่อไปแม้จะเป็นเครื่องที่ถูกออกแบบมาตั้งแต่หลายสิบปีก่อน ข้อดีของ F ห้า คือราคาต่ำและเหมาะสำหรับการฝึกนักบินใหม่ แต่แน่นอนว่าศักยภาพในการรบย่อมสู้เครื่องบินรุ่นใหม่ๆไม่ได้เมื่อพูดถึงอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ติดตั้งบนเครื่องบินเหล่านี้ อย่าง จี บี ยู สิบสอง Paveh ไอ ไอ ซึ่งเป็นระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ มีความแม่นยำสูงสามารถโจมตีเป้าหมายบนพื้นดินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดความเสียหายต่อพื้นที่โดยรอบ และอีกหนึ่งอาวุธที่น่าสนใจคือ เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick ซึ่งเป็นจรวดอากาศสู่พื้นที่มีความสามารถในการทำลายเป้าหมายประเภทเกราะ รถถังหรือเป้าหมายขนาดใหญ่ได้อย่างแม่นยำ อาวุธเหล่านี้ช่วยเพิ่มศักยภาพให้กับเครื่องบินทั้ง Gripen และ F สิบหก อย่างมาก หากเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆ ในภูมิภาคเช่นอินโดนีเซียที่มี เอส ยู ยี่สิบเจ็ด และ เอส ยู สามสิบ จากรัสเซียหรือเวียดนามที่ก็มี เอส ยู สามสิบ เช่นเดียวกันจะเห็นได้ว่าไทยเลือกใช้กลยุทธ์ที่แตกต่าง โดยหันไปพึ่งพาเครื่องบินขับไล่ที่มีต้นทุนการบำรุงรักษาต่ำกว่า แต่ยังคงมีความสามารถสูง ซึ่งช่วยให้กองทัพไทยสามารถรักษาสมดุลระหว่างงบประมาณและศักยภาพในการรบได้อย่างดี ในด้านราคาภาพรวมถ้าเราดูตัวเลขแล้วเครื่องบิน F ห้า ถือว่าถูกที่สุดแต่ศักยภาพต่ำที่สุดส่วน F สิบหก มีราคาปานกลางแต่สมรรถนะสูงและผ่านการพิสูจน์มาแล้ว ส่วน Gripen ถือว่ามีราคาสูงกว่าทั้งสองรุ่น แต่ให้เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยกว่าอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งถ้าถามว่ารุ่นไหนคุ้มที่สุด ต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับมุมมองเพราะ F สิบหก คุ้มค่าในเรื่องของประสบการณ์และจำนวนที่มีใช้งานอยู่มาก Gripen คุ้มค่าตรงเทคโนโลยีใหม่และการประหยัดงบประมาณในระยะยาว ส่วน F ห้า คุ้มค่าที่สุดในเชิงการฝึกและการใช้งานเบื้องต้น สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือการที่กองทัพอากาศไทยพยายามผสมผสานการใช้งานเครื่องบินหลากหลายรุ่นเข้าด้วยกัน ซึ่งแม้อาจจะทำให้การบำรุงรักษาซับซ้อนขึ้น แต่ก็ช่วยให้ไทยไม่ต้องพึ่งพาเพียงประเทศใดประเทศหนึ่งมากเกินไป และยังทำให้กองทัพมีความยืดหยุ่นในการวางแผนยุทธศาสตร์ หากมองไปในอนาคตก็มีข่าวว่ากองทัพไทยกำลังพิจารณาการจัดหาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ๆเช่น F สามสิบห้า ที่หลายประเทศในเอเชียกำลังสนใจ แต่แน่นอนว่าด้วยราคาที่สูงกว่า แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องอาจจะยังเป็นเรื่องยากสำหรับไทยในตอนนี้ ทำให้การใช้ Gripen และการอัปเกรด F สิบหก ยังคงเป็นแนวทางหลักที่ตอบโจทย์ที่สุด ดังนั้นเมื่อพูดถึงสมรรถนะและราคาโดยรวมแล้ว กองทัพอากาศไทยถือว่ามีการจัดการที่สมดุลพอสมควร เพราะแม้จะไม่ได้มีจำนวนเครื่องบินมากที่สุดในภูมิภาค แต่ด้วยคุณภาพของ Gripen ที่ล้ำสมัยบวกกับประสบการณ์อันยาวนานจาก F สิบหก และความคุ้มค่าในการใช้ F ห้า ทำให้ไทยยังคงมีศักยภาพเพียงพอที่จะป้องกันน่านฟ้าและตอบสนองต่อสถานการณ์ความมั่นคงได้เป็นอย่างดี ทั้งหมดนี้คือการรีวิวภาพรวมของเครื่องบินขับไล่ในกองทัพอากาศไทยทั้งสมรรถนะและราคา ซึ่งหวังว่าจะช่วยให้ทุกคนเข้าใจมากขึ้นว่าทำไมไทยถึงเลือกใช้เครื่องบินรุ่นเหล่านี้ และแต่ละรุ่นมีจุดเด่นหรือข้อจำกัดอย่างไร หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจาก Auto Review แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ